วันนี้เราจะไปเกาหลีกันนะคะ
กำลังจะไปที่ แผ่นดินไหวนะคะทุกคน
ถึงไหนคะเนี่ย
ไม่เพื่อนเลย
เอเวอร์แลนด์เหรอคะ นี่นะคะ สองสาวพร้อมลุยไหมคะ
พร้อม น้องแตงไทยกับไอติมของเขา จะได้กินกี่โมง
อุ้ยตก
ถ่าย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 โดนโดน
เจ็บ
ก็มันแข็งอะ
เตรียมตัวเข้าวังหลวง ไหนทำความเคารพดิ มาเร็ว เขินทำไมอ่ะ เนี่ยขันทียังไม่เขินเลย
สรุปขันทีโดนจับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เกตนะคะ กำลังไป โซลเกาหลีเด้อ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ iJazzKhunJang แต่ว่าไอแจ๊สไม่มา มาแต่คุณแจงนะคะ วันนี้เราจะไปเกาหลีกันนะคะ เนื่องจากว่าลูกสาวอยากไปตึก JYP เหรอ เพื่อไปรอดูดาราเกาหลีนะ มาเปิดคลิปเร็ว รู้สึกยังไงคะที่ จะไปเกาหลี
รู้สึก ตื่นเต้น
น้องจะไปตึกอะไร
ไปตึก JYP
ไปหาใคร
ไปหาสเตคิด
ไปทำตามความฝันแตงไทยก็คือ ไปนั่งกินกาแฟในตึก JYP นะคะ แล้วเราไปไหน เราอยากไปทำอะไรที่เกาหลี
ไปทำหน้า
แล้วทำอะไรอีก
หน้ามินนี่
เขามีเพื่อนไปนะคะ เพราะเราจะไปสวนสนุกอะไรนะ
เอเวอร์แลนด์
เอเวอร์แลนด์นะคะ
ขอถ่ายหน่อย
เอเวอร์แลนด์นะคะ มีใครไปบ้างคะ อะไร วิ Slender Man
คืออะไร
เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันแล้วนะคะ โอเค ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ 7:30 ขอบคุณนะคะ DA Plastic นะคะเขา
พี่ฟิล์มให้ซื้อ
เอารถตู้ใหญ่โตมาหามโหฬารมโหรีมารับเลยนะคะ ใช้เวลาเดินทาง 1 ชั่วโมง 30 นาที
ที่นี่ของ
รถติดมากตอนเช้า this morning เกาหลี ตอนนี้ อากาศแบบ เย็นไหม ก็เฉยๆนะ ก็ 20 ประมาณเนี้ย มีแดดนะคะ โอเค เดินทางกันต่อ ไม่มีใครคุยเลยเพราะง่วงนอนมาก
กำลังจะไปที่ แผ่นดินไหวนะคะทุกคน
อาการเป็นไงตอนนี้ได้นอนไหมบนเครื่อง
นอนเยอะเลยไม่ง่วง
อ๋อนอนจนไม่ได้กินข้าวคนอื่นเขากินข้าวกันได้กินไหม
ไม่ เดี๋ยวเราไปกินต๊อกบกกีที่โซล
นี่นะคะ อยู่กับพี่ยิ้มนะคะ พี่ยิ้มชื่อช่องอะไรนะคะใน TikTok
พี่ยิ้มพาเที่ยวในเกาหลีใต้ค่ะ
เออ มีรถ มีไกด์บริการ 24 ชั่วโมงนะคะ
ไกด์มีทุกภาษาด้วยนะคะ
เออ มีทุกภาษาด้วย วันนี้ไปไหนกันคะพี่ยิ้มคะ
เราจะไปไร่สตรอเบอรี่ที่เมืองคอนเจียม จากนั้นเราจะไปเมืองยงอินสวนสนุกเอเวอร์แลนด์ค่ะ
มันต่างกันยังไง พี่ยิ้มบอกว่า มันต้องจองนะน้องแจงเลย
ใช่ ไร่เนี้ยมันสวยมากเลย มันจะเป็นสวนแบบไฮโดรลิกสะอาด เข้าไปในสวนเด็ดไปกินไป เป็นแบบบุฟเฟ่ต์แบบ
อืม
เต็มที่ไม่อั้นเลย แล้วสวนสวยมาก
หรอ
สะอาดสวยสะอาด
แปลว่าเราต้องจองใช่ไหมคะ
ต้องจองค่ะ
อีก1 นาทีนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเขา เจ๊ตื่นแล้วเหรอเจ๊ เจ๊จะกินสตรอเบอรี่ให้หมดสวนเลยเหรอ เมื่อกี้ได้ยินอ่ะ ฮะ ไปค่ะ พี่ไทยเลย ไปเดิน คนสุดท้ายปิดประตูป้ายิ้มด้วยนะคะ วันนี้มีเพื่อนมาด้วยนะคะ มินนี่นะคะ นี่มินนี่สวย ไปค่ะ อันยองเซโย หวานมากค่ะ
หวานกว่าลูกใหญ่ๆเลยที่ซื้อเลย
อร่อยไหมพี่โมชิมยัง ลองดิ
หน้าหนูเป็นเงาเดี๋ยวนะ
อืม อืม ตรงนี้แดงหรือยังคะ อืม คนละ 25,000 วอน ตกคนละ500ประมาณนี้ แตงไทยบอกว่าแตงไทยจะกินให้หมดสวนนะคะ ฟินนะ โอเคค่ะ ของโปรดน้องเลยใช่ไหม
เขาอันนี้เขาให้กินอย่างเดียวกันใช่ไหม
ค่ะให้กินให้เสร็จแล้ว แล้วก็เราค่อยเก็บใส่กล่อง เราจะเริ่มเก็บแล้วนะคะ จะบอกว่า มันสดมาก
ตอนนี้เราได้เก็บสตรอเบอรี่
อันนี้เต็มใช่ไหมครับ
อ๋อพอดีค่ะพอดีเต็ม
มา 1 2 3 4 5 6 7 7 กล่องนะคะ
คืนไปแล้วนะ
7กล่องนะคะ
แตงไทย ให้กี่คะแนนคะ
10
ให้10คะแนนเลย ให้ความหวานของสตรอเบอรี่เท่าไหร่
10 คะแนน
แล้วสดชื่นไหม จุยซี่ไหม ความจุยซี่ของเขาอะ ขอบคุณค่ะยังคะ
ขอบคุณค่ะ
เออ ถึงแล้วนะคะ ถึงไหนคะเนี่ย
เพื่อนเลย
เอเวอร์แลนด์เหรอคะ ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะเด็กๆ แล้วหนูจะไปเล่นอะไรกันคะ
เล่น TX
มันอันตรายไม่ใช่เหรอ กี่อย่าง
ทุกอย่าง
นี่นะคะ สองสาวพร้อมลุยไหมคะ
พร้อม
โมกับมินนี่เป็นเพื่อนมากี่ปีแล้วคะ ตอนนั้นที่เรามาเรียนเต้นมินนี่อายุเท่าไหร่
80 ปี
7 ปี จนตอนนี้อายุเท่าไหร่กันแล้วคะ มินนี่อายุเท่าไหร่
17
17 พี่โม 14 อ๋อ แต่ตัวใหญ่กว่าเขาเลยนะ <laughs> แต่ตอนนี้มินนี่ยังเต้นอยู่ ยังเต้นอยู่ใช่ไหม
เต้นอยู่
แล้ววันมานี่มาเต้นอีกใช่ไหมพี่มินนี่
แตงไทยมาเต้นด้วย
เออ เดี๋ยวรอดูวันเสาร์ รอดไหม โอเค ไป ลุย ตอนนี้คนโตเขาไปแล้วนะ พอได้บัตรปุ๊บไปเลย สลายตัวอย่างรวดเร็ว
คนนี้อีก3 ปี
โตขึ้นหน่อยอย่ารีบทิ้งแบบนี้นะ แต่ไทยเขาบอกเราเขาจะไม่มีแฟน
จริงเหรอ
เขาให้คำสัญญาเอาไว้
วันนี้อย่างนี้เนาะวันหน้าค่อยว่ากันเนาะ
ถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะ พ่อบอกว่าพ่อทำใจไม่ได้นะ ห้ามมีแฟนใช่ไหมพ่อบอกว่า ให้ต้องใช้ได้หมดทุกอย่างยกเว้น แฟน อันนี้นะคะ เราจะนั่งกระเช้าเข้าสวนสนุก ใช่ไหมคะพี่มันนี่คือกระเช้าเข้าไหนอะ คว้า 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 ตื่นเต้นอะ โอ้ยไม่มีหนุ่มสาวเลย มีแต่คนแก่ โอ้ยตอนลงเสียวกว่าอีกอะ มันไม่มีอะไรกั้นเลยอะ
นี่นะทุกคนวิว
เป็นยังไงคะ
ฮะ
<laughs>
โห วัยรุ่นทั้งนั้นเลย
เมื่อกี้หันมา อีแจงมึงพากูมาขึ้นกระเช้า มีแต่คนหงอมหมดเลย
เสือ
อะไรคะเสือ
นอนอยู่
อุ้ยเสือ ไป
ไปดูฝั่งนี้ไหม
ไปไปนำไปเลย
ฝั่งนี้คนเยอะอ่ะ
อ่ะไป นางง่วงเหรอ ตัวใหญ่มากเลยนะ ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ อันนี้อะไรคะตั้งถ่าย อุ้ยเพนกวิน อะไรคะ เพนกวินนี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
얘 건드리면 스트레스 받아서.
รอนะเพนกวินมายังคะอ๋อมาแล้วนะ ไหนมีตัวอะไรบ้างอธิบายสิ
ไหนไหนลองอ่านเป็นภาษาเกาหลี
อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก
<laughs> หอมมากเลยพี่ไทยได้อะไรมาไหนบอกก่อนสิ
มันจะเป็นตัวช็อกโกแลตราดไหมคะซอส
ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าลูกอีกอะ ตัวนี้แหละที่พ่ออยากเลี้ยง เดี๋ยวพ่ออยากเลี้ยงตัวนี้แหละ
พอแล้วมี
เขาก็กำลังหยิบให้เรานะ น้องแตงไทยกับไอติมของเขา จะได้กินกี่โมง
อุ้ยตก
ถ่าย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 โดน โดน
โอ้เจ็บ
ก็มันแข็งอะ กินข้างทางไหนลองชิมอันนี้ที่ร้านอาหารเป็นไง เอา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  เป็นไง ทำไมหน้าแบบไม่โอเค
ต้องโค้กด้วยเหรอ
เฮ้ย กินโค้กเหรอ
กลับไปก็คือเริ่มสั่งแล้วต๊อกบกกิ วันทุกเมนู
ต๊อกบกกิกินทุกวันเลยนะต๊อกโอเคปะ โอเคนะเป็น challenge นะ ต้องกินต๊อกทุกวันโอเคปะ
โอ้ไม่เอา ไปลุยเกม
นายเอ็มเป็นไง
เรามาสวนดอกไม้อะฮะสวนดอกไม้ฮะ แต่ว่ามันก็กำลังเข้าหน้าร้อนอะเนาะดอกไม้ก็เลยแบบ ไปหมดละ ชอบไหมชอบนะอากาศดีมากเลยอะรวมๆแล้ววันนี้ให้กี่คะแนน
วันนี้ให้10 คะแนน
โอเคเดี๋ยวเรา ลากันไปตรงนี้ก่อนเพราะว่า ขอเก็บเกี่ยวบรรยากาศก่อนนะคะเพราะว่าอากาศดีดอกไม้สวยเดินเพลินมากเลย บ๊ายบายไปกับเอเวอร์แลนด์ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยงนะคะ เจ๊ยังอยู่บนที่นอนอยู่เลยนะคะ 11:33 ไปอาบน้ำเร็วลุก เมื่อเช้าเราทะเลาะกันเรื่องอะไรคะทะเลาะกันเรื่องกางเกงมัน ไม่ตรงคอนเซ็ปต์ที่น้องอยากใส่ ใช่ไหมคะ เหมือนพ่อมากเหมือนที่สุดเหมือนแบบ คือถ้าชุดไม่เป๊ะก็คือออกจากบ้านไม่ได้นะคะยิ้มให้พี่ๆในกล้องหน่อยสิคะ นี่คือเมนูที่ แล้วเพื่อนๆถามว่าพี่โมหายไปไหน เพราะว่า
อ้วก
เขาไปเล่นอะไรนะ เฮอริเคน
ไม่ใช่ แต่เขาก็ไม่สบาย
แต่เขาก็ไม่สบายอยู่แล้ว วันนี้เลยปล่อยให้เขานอนอยู่บ้านเลย เนื่องจากเรียกรถลงผิดสถานีนะคะ กว่าเจ๊จะได้ใส่ชุดฮันบก การนั่ง Uber เมื่อกี้
ไม่ใช่ Uber เป็นรถฉุกเฉินละ
รสชาติการขับรถเป็นไง
อยากแก้มึนต้องมา
ร้านนี้หม่ามีเคยมากับพ่อ รู้สึกว่าอยู่แถวๆนี้แหละค่ะทุกคนเขาก็มาใส่ชุดฮันบกกันนะ ไปลุย พี่หวานพี่ไทยค่ะ พี่หวานพี่ไทยพี่เอ็ม3 คน ผู้ร่วมอุดมการณ์นะคะ ของน้องแตงไทยนะคะ มีน้าอามนะคะ บินตรงมาจากกรุงเทพมหานครนะ ต่อไปที่มินนี่นะคะ พี่มินนี่
เนี่ยไปดูรูปอ่ะไปดูที่รูป
นะคะ พี่โมเน่นะคะเย้ นู่นนะคะป้าทิพย์นะคะ ป้าทิพย์นะคะ ความแก่เขาก็ยังเท่าเดิมเลยจริงๆนะคะ นี่นะคะป้าทิพย์นะคะ ทรงกุลสูงสุดนะคะ สังกุง
ซากุง ไม่จะไม่ได้เป็นซากุงค่ะฉันเป็น แม่พระราชาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้โห โอมัส
ไม่เอามาม่าเอาเมียดีกว่า
เมียไม่ได้แก่เกิน เขาไม่คัด
พระราชาต้องแก่เป็น เนี่ยเพื่อหลานเนี่ยแตงไทยเขาอยากแต่งเนี่ย
เตรียมตัวเข้าวังหลวง ไหนทำความเคารพดิ มาเร็ว เขินทำไมอ่ะ เนี่ยขันทีก็ยังไม่เขินเลย
สรุปขันที่โดนจับ วีซ่าเกิน
ปลอมตัวเข้าวังหลวง
ปลอมตัวเข้าวังหลวง
พี่แจ๊ถามว่าทำไมไม่ใส่ชุดผู้หญิงใช่ปะ
ฮะ ใช่วันนี้เรามาปลอมตัว ห้องเตประหารกูก่อนเลย จับโป๊ะ
หมุนได้หมุนสวยๆ เหมือนพาคนแก่มาเที่ยว เป็นทริปที่แบบพาคน
กูพาหลานมาเที่ยวอี
หลานอยู่ไหน
นู่นยังไม่ได้ดูเลยนะ
ไหน
กูจะพาดูหลานแต่หลานอยู่นู่นไม่ได้ดูเลยนะนู่น
หลานอยู่ไหน บางคนในคลิปอ่ะเขายังไม่รู้จักว่าพี่ทิพย์เป็นใคร ทิพย์ก็คือเป็นเพื่อนของพี่เอมมาก่อน แล้วก็มารู้จักกับพี่แจง แล้วก็ทำอีเวนต์นางก็คือเจ้าแม่อีเวนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทยวินวิน
เออ
แล้วก็เที่ยวแบบวินวิน
ใช้ชีวิตแบบวินวินสุดเนอะ
วินวิน แล้วพี่แจ๊คก็จะบอกว่าพี่ทิพย์หน้าแก่ แต่
กูจะรอมันแก่ด้วย
ตอนนี้ไม่แก่แล้วเห็นปะ
อันยอง
มาเกาหลีอ่ะกี่
เกิน
เดือน เดือนละครั้งเลยปะ
แทบจะเดือนเป็นเดือนแต่ที่มาเนี่ยครั้งแรก
เพราะ อะไร
เรามาคุยงานจะมา
ต่อไป อันนี้นะคะ มินนี่นะคะ ลูกสาวคนโต อันนี้เขาก็มาเรียนกับพี่โมที่นี่ มัน7 ปีที่แล้วเนาะ
ใช่นะ
อีดอกตอนนี้ลูกเราโตกันเป็นสาว
เกิน 7 ปี เกิน7 ปี
เป็นสาวแล้วอะดูสิ
ก็กูจะดูรูปเก่าๆยังขำอยู่เลย
แม่นางท่านนี
แม่นาง้เป็นนางสนม
มาจากดินแดนใด
โซซอนค่ะโซซอน
ดูเรียบร้อย พระสหายอ้วกอยู่โรงแรม มันสบาย
สบาย
มันโล่ง
จริงมันลง
มันโล่ง โล่งไหมคะ
ลงมาค่ะ
โล่งยังคะ
เริ่ม
ภารกิจลุล่วงยังคะ
ภารกิจลุล่วงแล้วค่ะพาหลานมาเป็นป้าที่ดีนะเนี่ย
เอาไปตังไทยรับของค่ะ
ของหนูอันไหนคะหนูลงจากของหนูเลยนะโอเค
ภารกิจลุล่วงแล้วนะคะ สนุกไหม
สนุกมาก
แล้วก็กระเป๋าอันนี้
สนุกมาก
ของอาม
แล้วอยากไปไหนอีก
ไปกินข้าว
ไปกินข้าวหิวข้าว
ค่ะกินข้าว
เราจะไป ทานข้าวเย็นกันนะคะ เจอรถติดเกาหลีไปแทบช็อก ถึงแล้ว โอ้ยปวดขาเลยพี่เอ็ม
กินแล้ว
ขอบคุณพ่อไหมขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณค่ะ
อะไรไหว้สวยไหว้สวย
อือหือ เป็นไงคะ
คือ
ตัวนี้กี่โลนะคะ
6.4ค่ะทำนี้ไม่ได้นะทำนี้ไม่ได้นะ
6.4 กิโลพี่ไทย
ขอถุงมือได้ไหม
ขอถุงมือได้ไหม อันนี้ค่ะ
นี่ไงถุงมือส่งไปเอ็มส่งถุงมือไปแล้ว เหนื่อยพาลูกทัวร์ไปเมื่อกี้เหนื่อย
ป้าทิม กรีดเหนื่อยเหรอพูดเหนื่อย
พูดเหนื่อยค่ะไม่ได้ทำอะไรเหนื่อยนะเหนื่อยพูดเหนื่อย
อร่อย
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
ดังๆอะนะ
มื้อนี้ตังไทยเป็นไงบ้างคะ
เอามาแทนดาราศิลปินอะนะ
ให้กี่คะแนนคะ
ก็เป็นวงสองวงเลย
เลย10เลย ใช่ไหมคะ
ก็เป็นสองวงแทนไงแต่ดนตรีมีอันเดียวถูกไหม
ขอบคุณนะเจนก่อนขอบคุณค่ะนะเจน
เป็นแท็ก
ขอบคุณนะเจนค่ะ วันนี้นะคะนะเจนเป็นสปอนเซอร์
เดี๋ยวรีบทำราคา
นะคะฟินไหม
เพราะ ไอ้ตรงไอ้เรื่องVO อ่ะ offer ให้เขาไปแล้วเราตัดส่วนกำไรเราดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเอ้ยนี่เล่นหนังไม่แถมให้เดี๋ยวเราจะหวังงานหน้ากันแน่นึกออกปะ
<laughs> บอกพ่อดิหนูฟินมากเลย ครั้งหน้าพาพ่อมากินนะ
วันนี้วันที่3นะคะ วันนี้หนูจะไปเต้นนะคะทุกคน
ไปส่งมามีทำหน้าก่อน
จะไปส่งมามีทำหน้าแล้วก็ไปเต้นนะคะ
คือไปเต้นแล้วก็ต้องใส่ชุดใหม่เลยอะค่ะ
จ้า
ซื้อวันไหน
เมื่อวาน
ซื้อเมื่อวานใส่วันนี้อะ
รองเท้าไหนที่ไปเดินตามหา
แต่ร้านแรกเป็นไง ร้านแรกที่เจอเป็นไง
ก็เขาอะไม่มีไซส์เด็กใช่ไหม
อืม
แล้วก็เลยหาแบบ ไซส์เล็กๆดูอะ
อือฮึ
แล้วก็พอเห็นคู่แบบเนี้ย
อืม
แล้วก็บอกเอา
อืม
แล้วเขาก็เอามาให้ใช่ไหม สีมันไม่เหมือนกันอะ
เพราะว่า
เพราะว่าเขาเอาคู่โชว์กับคู่เก็บมาให้
เฟดข้างหนึ่งไม่เฟดข้างหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีขายไซส์เด็กแล้วไง
อืม
เพราะฉะนั้นแตงไทยก็ต้องรีบกินข้าวแล้วก็รีบโตไง ถ้าแตงไทยอยากใส่รองเท้าคูลๆเหมือนคนอื่นเขาอะ
พร้อมไหมอันนี้
อ๋อ ก็ได้
พร้อมก็ได้ พร้อมจริงไหมเนี่ย
เหนื่อยไหม สรุปคือเอารูทยาวเลยนะ แล้ววันนี้ได้เต้นเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
เหรอคะ งั้นเราจะปิดคลิปกันแล้วนะคะ ดูสภาพเราสองคน เพราะพรุ่งนี้เราเดินทางกันแต่เช้า เราต้องตื่นตี 5:30 เราก็จะไปถึงบ้านตอนบ่ายโมงนะฮะ สำหรับคลิปเกาหลีทริปนี้อาจจะสลับปุ๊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 บหน่อยนะ เพราะว่าอลมนอลหม่านมาก พี่โมก็ป่วย พี่ไทยก็ไปนู่นไปนี่หมามีก็ไปนี่ไปนั่น ใช่ไหม นี่พี่โมเขายังไม่ได้กลับมาเลยนะเนี่ย ไปฮงแด เพราะวันนี้เป็นวันแรกที่เขาเดินได้
แล้วนี่เขาก็ไม่สบายอยู่ แล้วก็ไปเดินไกลกว่าเราอีก เดี๋ยวกลับมาอ้วกแหวก
อ่ะ วันนี้ลาไปก่อนกับ iJazz กับคุณ
แตงไทย
เย้ บ๊ายบาย